พี่น้องสงสัยบ่เลี้ยงงัวซ้ำนี่เลี้ยงงัวสิบสี่ สิบห้าตัวนี่ แต่ละปีได้เงินหลายปานใด ขายปีละจักตัว เป็นตาเลี้ยงบ่ ภูไทกะเลิงสิเว้าสู่ฟังตามประสบการณ์ภูไทกะเลิงเอง กินเพื่อสู้กินมะม่วง อ๋อกินมะม่วง ตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้ววังยานห่อนโหแต่โหแตน ฝนตกแล้วฝนตกแล้วบ้านถามฝนตกแล้ว ตกแหงอยู่บ่เนาะนี่เนาะ ไปไปไปอยู่ไปอยู่เทงคนไป นี่มาแล้วบัดนี้ ไม่จากตัวแล้ว
สามสองก็ของ
โอ้ ห่างก็ได้สามตัวอ้าวมันมัน โอ้ตัวใหญ่แต่ว่ากระป๋องเขาเดิน บ่าวหาของกระป๋อม มาเลี้ยงงัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้าแรกนี่มันอึดหญ้าแหน่จักหน่อยเลี้ยงเลาะฝายเลาะห้วยจังซี่ละ พอได้กินแหน่ พอมีหญ้าแหน่จักหน่อย พี่น้องสงสัยบ่เลี้ยงงัวซ้ำนี่เลี้ยงงัวสิบสี่ สิบห้าตัวนี่ แต่ละปีได้เงินหลายปานใด ขายปีละจักตัว เป็นตาเลี้ยงบ่ ภูไทกะเลิงสิเว้าสู่ฟังตามประสบการณ์ภูไทกะเลิงเอง แต่ละปีนี่ผมสิขายอยู่ ประมาณสามตัวขึ้นไป บางปีก็ สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว กินเพื่อสู้กินมะม่วง อ๋อกินมะม่วง ขายทุกปี จะเลี้ยงมานี่ บ่มีปีบ่ได้ขายหายากอยู่ ส่วนมากก็สิอยู่บางปีละสามสี่ตัว อายุงัวที่ ผมขายก็ประมาณสองปีขึ้นไป ถ้าบ่ถึงสองปีขึ้นไปก็บ่ขาย อายุสองปีนี่สิขายได้งัวผมนี่บ่แม่นงัวใหญ่แล้วก็บ่แม่นงัวน้อยมันเป็นงัวกลางๆนะ สองปีนี่สิขายได้อยู่ประมาณสามหมื่นกว่าตัวต่อตัว สามปีสี่ปีขึ้นไปก็ สี่หมื่นห้าหมื่นก็มี เคยขายได้สูงสุดก็มีตัวละหกหมื่นเจ็ดหมื่นก็เคยขายได้อยู่ คืออย่างปี ปีที่ ที่ผ่านมานี่ผมขายไป หกตัว ก็เป็นก็ได้อยู่ประมาณสองแสนนิดๆ เฉลี่ยแต่ละปีนี่ก็สิได้อยู่ปีละแสนนี่ ปีละแสน เนี่ยแต่ปีเฮาขายหน่อยขายหลาย ถ้าขายสามตัวสองตัวขึ้นไปนี่ก็เกือบแสนละ สามตัวนี่ก็แสนกว่าแล้ว แต่ขายทุกปี ซุมอายุสองปีก็ขายออกไป รุ่นใหม่ขึ้นมาก็ขายออกไปอีกรุ่นน้อยขึ้นมาออกไปขายไปอีกนั่นแหละ แต่ละปีก็ออกลูกให้คู่ปี ปีละสามสี่ตัวลูกมันก็ได้ แดดฮ้อนโอ้ย ฝนสิตกบ่เหรอ เศร้าโฮมกันพี่น้อง โหดขึ้นแล้วตัวแม่ต่อตัวแม่ก็โค้มกันบาดนี้ ผู้เบาหน่อยนะบ่กล้าเข้าไปเลย อันนี้คือจังตัวนี้นี่สองปีแล้วนี่ งูมันขายออกไปละ สองตัวบ่ถึงสองปีซ้ำ เขามาเขี่ยวออนไลน์ก็ขายไป ในตัวละสามหมื่น ขายไป เออเอานี่ก็เก็บกินแต่มะม่วงอยู่นี่ เออบักม่วงดกแท้พี่น้องเอ้ย ม่วงสอ ม่วงกระสอ อาดกเห็นปะ มันเลี้ยงง่ายงัวพันธุ์ซ้ำนี่ แต่เห็นหมู่เขาเลี้ยงพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ยผัด ไล่ไปเลี้ยงแบบนี้บ่อยากกินหญ้า นี่แต่ย่าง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 ไปนั่นแบบนั้นหูยาวๆแน่ โอ้ย เลี้ยงยากแบบนั้นหรือ ต้องหาเกี่ยวหญ้าให้มันแบบนั้น กินหัวอาหาร แต่ของผมไม่เลี้ยงไปตามตามธรรมชาตินี่ บ่เคยซื้อหัวอาหารหยังให้กินเลย มีแน่แต่เฟืองนั่นละให้กิน แต่เก่าก็บ่เคยเอาไว้ดอกเฟืองก็ได้เอาไว้สองปีนี่ละ กินก็บ่หมดเอาไว้ก็ได้ฝนตกมาเน่าถิ่มซื่อๆ เออโขมโหกูเนาะ เออเก็บกินหมักม่วงหน่อยนี่ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์คันถึกใจก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแดดฮ้อนแดด หญ้าก็พอมีกินอยู่เลาะซ้ายเลาะห้วยจังซี่ ต้องไปหม่องจกล็อกแจ๊กเล็กจังซี่ละพอได้กินหญ้าแน่ออกลงทงผัดบ่มีหญ้า ข้อดีก็คือการเลี้ยงงัวนี่ เราตั้งราคาเองได้ บ่คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูนี่ เขาสิมาตั้งราคาให้เรา กับงัวขุนก็ เราตั้งราคาเองก็บ่ได้ อันนี้เราอยากได้เท่าใดเราก็ว่าเอาเลยอันนี้ พอใจก็ขายบ่พอใจก็บ่ขาย คือส่งสีอิ่มแล้วละ สีอิ่มเนี่ยล่ะ ตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วบางยานฮ้อนโหแต่โหแตน ฝนตกแล้วฝนตกแล้วบ้านเฒ่าฝนตกแล้ว ตกแห้งอยู่บ่เนาะนี่เนาะ ไปไปไปอยู่ไปอยู่เทงพุ่นไป ไปแล้วเทงพุ่น เอ้ยตกแห้งๆนึกว่าได้เสือมัน ฝนตกแล้วฝนตกแล้วไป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 อยู่โฮมเทงไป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 เข้าเทงไป ไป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 เอ๊ะ อ้าวไปเข้าไปบ่เดี๋ยวพูดแล้ว ไว้ผ่าห้องแล้วพี่น้อง